นี้นะครับได้ถอดเช็คนะครับกล่อง ครอสดิจิตอลนะครับมาแล้วนี่นะครับ ก็สภาพอยู่ตั้งแต่ในกล่องเลยครับ ตั้งแต่ซื้อมาแทบจะไม่ได้ออกจากกล่องเลยครับ นี่ครับนี่ ตัวนี้ยังไม่ขาดนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะนะครับ เพราะว่า มันหมดประกันไปแล้วแหละนะครับ ถอดเช็คมันได้อยู่ครับผม ถึงมีอยู่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ เพราะว่ามันหมดประกันไปแล้ว นี่นะครับก็ยังอยู่นะครับ แต่จริงตัวนี้มันมีปัญหาเวลาเปิดครับมันจะเปิดยากนะครับ เหมือนแบบเปิดติดแล้วแต่เสียงมันยังไม่ปล่อยออกครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับ ต้องเปิดปิดหลายๆครั้งหรือรอมันประมาณสักพักหนึ่งครับถึงมันจะเสียงมันจะมา เดี๋ยวมาแกะดูกันครับว่าข้างในมีอะไร สภาพก็ไม่ได้แกะนานก็ประมาณนี้เลย ฝุ่นหนามากครับ โอเคแกะดีกว่า แกะมาเรียบร้อยครับผมนี่ข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับคามารานี่ 20P รุ่นแรกๆเลยครับ รุ่นแรกๆที่ออกมาเลยนะครับของมารานี่ครับผมจำได้อยู่ สมัยนั้นซื้อรุ่นแรกๆเลย ตัวนี้ก็ยังอยู่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ก็ข้างในก็ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าเป็นกับดีเลย์ตัวนี้เสียหรือเปล่า เพราะว่าเวลาเสียงมันออก มันตัวนี้มันจะได้ยินแกรกขึ้นมาครับทำให้เสียงออกมา แต่เปิดมาปุ๊บมันจะไม่ได้ยินเสียงนี้เลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นกับพวกนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองเช็ดๆปัดๆดูครับผม ปัดๆฝุ่นออกหน่อยนะครับ น่าจะใช้ได้อยู่มั้งครับ <laughs> โอเคทีนี้ครับผมก็มาถ่ายชมกันเล่นๆครับผม ครั้งแรกครับที่ได้เกะตัวนี้นะครับ ในรอบ 5-6 ปีได้แล้ว นี่ครับสภาพก็โอเคยังสวยอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับผม